ครับเพื่อนๆก็จบไม่ลงจริงๆครับสำหรับเอ่อเหรียญสองพันห้าร้อยแปดเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงปู่ทิมหลวงปู่ทวดของเรานั่นแหละนะครับก็มันก็มีประเด็นครับคือมีคนมาถามหรือคุยกับผมว่า ตกลงมันว่าแท้ไหม ถ้าดูจากบล็อกหรือดูตามหลักสากล คือการดูขอบเหรียญก็ต้องยอมรับถกเถียงไม่ได้ว่ามันก็ต้องแท้ครับแต่คราวนี้พอเราบอกว่าแต่ที่มาที่ไปเนี่ยมันยังคลุมเครืออยู่ไอคนที่เขา เอฟ ซี บอย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่ามึงจะเอาอะไรก็จะไปแท้แล้วมึงจะมาถามที่มาที่ไปอีกอะไรเงี้ยอย่าลืมนะว่าหลักสากลเนี่ยพระต้องมีที่มาที่ไปก่อน พระเก่าๆอันนี้มันต้องมีที่มาที่ไปที่ชัดเจนก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่มีที่ไปมันคลุมเครือมันก็ต้องถกเถียงกันต่อไปแล้วที่มาที่ไปจริงๆมันไม่ได้หายากนะครับในเมื่อวัดสร้างขึ้นมาไปตามที่วัดมันก็ไม่ได้ยากนะครับแต่ตอนเนี้ยคุณพยายามจะแบบให้เชื่อสะกด ก็มาวันนี้ จะเป็นบทสรุป นะครับบทสรุป สิ่งที่ได้ศึกษาและก็เรียนรู้จาก กรณีประเด็นหลวงปู่ทวด สองพันห้าร้อยแปด ระหว่างบอยท่าพระจันทร์กับโอ๊ตบางแพนะครับ มันได้ความรู้หลายๆอย่างซึ่งผมก็จะมาสรุปให้เพื่อนๆฟัง ฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็เลื่อนผ่านนะครับ ในกรณี ของทั้งสองท่านนะครับนั่นคืออีกคนหนึ่ง สู้ด้วยการ หาประวัติจัดสร้างแต่ก็มีจุดอ่อนในการที่เรียกว่า ไม่สามารถหักล้างในข้อมูล ในเรื่องของรอยตัดหรือว่าตัวตัดของคุณบอยได้อ่ะอันนี้นี่คือข้อข้อด้อย ของทั้งสองฝั่งนะครับคุณบอยก็เหมือนกันก็ไม่สามารถที่จะ คือก็อาจจะหามาก็ได้แต่เขาก็ไม่อยากจะไปเสริมของอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับนั่นคือประวัติความเป็นมาเป็นไปหรือว่าเอ่อมันมีบล็อกอะไรบ้างนะครับ หรือถ้ามันไม่มีเราไม่ทราบแล้วเราเอามาเอ่อใช้การตัดใจเองก็ควรจะเอ่อ พูดให้มันเด็ดขาด นะครับเพื่อที่จะไม่ได้เป็นการ สับสนกันในในวาระต่อไปถามว่า ได้ความรู้จากคุณบอยเยอะไหมได้มากเลยครับแต่ถ้าไปยึดคำว่า ทุกอย่างจบที่ตัวตัดของคุณบอยอย่างเดียวเนี่ยมันจะเป็นจุดอ่อนของ คนที่จะเข้าวงการพระในโอกาสต่อๆไปเพราะอะไร เพราะถ้าคุณบอกว่ายึดที่ตัวตัดแต่บังเอิญคุณไม่รู้ว่าตัวตัดในรุ่นนั้นๆเนี่ย ฟังให้ดีๆนะตัวตัดในรุ่นนั้นๆเนี่ยมีกี่ตัวตัด คราวนี้คือความบรรลัยล่ะ เพราะอะไร สมมุติว่าผมเนี่ย คุณเนี่ย คุณหรือผมเนี่ยไปยึดว่าเฮ้ยตัวตัดที่หนึ่งเนี่ย เป็นตัวตัดเหมือนกับหลวงหลวงปู่ทวดที่เป็นประเด็นเลยนะครับรุ่นศูนย์แปดเนี่ย ถ้าเราไปยึดแต่ตัวตัดที่หนึ่งแล้วเราไม่รู้ว่ามีตัวตัดที่สองเนี่ย มันก็ย่อมเป็นความผิดพลาดอยู่แล้ว เพราะอะไรเพราะฉะนั้นคือประวัติความเป็นมาหรือหลักฐานอะไรต่างๆมันต้องควบคู่กันไปด้วยสิอ่าอย่ามาบอกว่าเอาแต่ตัวตัดอย่างเดียวไม่ได้อันนี้ไม่ได้ว่าเอ่อหักล้างอะไรกับใครนะแต่กำลังจะบอกว่ามันต้องประกอบกันสิ เราต้องมีความรู้เพิ่มนะครับนั่นก็คือได้ความรู้จากการที่เราศึกษาทั้งสองฝั่งเนี่ยความรู้เพิ่มกันก็คือ อย่าไปบอกว่าเฮ้ยตัวตัดจบแล้วจ่ายตังค์ เขาซื้อก็คือจบมันไม่ได้ อย่างน้อยมันต้องมีว่าเออเฮ้ยที่มาที่ไปมันมีกี่ตัวตัดเออ พอถามตัวตัดเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสัญลักษณ์เป็นบาร์โค้ด เราก็ต้องมาดูกันว่ามันมีกี่ตัวตัดสมมุติว่ามันมีสามตัวตัดขึ้นมา สามตัวตัดหมายถึงว่า เหรียญที่มันทำมากๆนะครับมันจะมีตัวตัดเดียวมันเป็นไปไม่ได้เพราะมันทำเยอะไง พอมันมีสามตัวตัดไอ้ตัวตัดแต่ละอันมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว นั่นหมายถึงรอตัดไอ้ รอยตัดนะครับรอยตัดเนี่ย ถ้าเรารู้ว่าเออเหรียญรุ่นนี้ มีสามรอยตัด อ่ามีสามรอยตัดหรือว่าสามบล็อก จะเรียกว่าบล็อกก็ไม่ได้เราเรากำลังคุยกันเรื่องตัวตัดเนาะ บล็อกนั่นส่วนบล็อกต่างหาก เราก็ต้องมาดูว่า ถ้าเรารู้ทั้งสามตัวตัดเลยเนี่ย นั่นแสดงว่าโอเคเราสำเร็จการศึกษาแล้ว รู้ว่าเออเฮ้ยรุ่นนี้มันมีสามตัวตัด คราวนี้ไอ้สามตัวตัดใครจะเอาเหรียญไหนมาเราสามารถจดจำสามตัวตัดนั้นได้นั่นคือคุณจบปริญญาเอกแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณจำได้แค่ตัวตัดเดียวเคยเห็นเหรียญจริงมาแค่ตัวตัดเดียว อันนี้ยกตัวอย่างกับ รุ่นใหม่ๆอะไรไปนะไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นนั้นแล้วนะ กำลังมาบอกว่าความรู้ที่ควรจดจำอ่ะ ถ้าเราจำได้แค่ตัวตัดเดียว แล้วปรากฏว่า อีกสองตัวตัดเราจำไม่ได้เราไม่รู้ และเราไปตีพระไอ้สองตัวตัดนั้นเก๊ มันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็เกิดคุณก็ไม่ใช่เซียนไงแล้วก็เกิดไอ้คนที่ เขาถือพระองค์นั้นมาแล้วปรากฏว่าเขาทิ้งไป ในกรณีอย่างพระเหรียญทองคำที่เป็นประเด็นเนี่ย ผมก็อาจจะมองว่าเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่า ถ้าเป็นตัวถ้าเป็นเหรียญอื่นผมเชื่อว่าจะเกิดกรณีทิ้งไปอ่ะแต่เหรียญทองคำเนี่ยถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าจะตัวตัดผิดหรือว่าเซียนตีเก๊ยังไงก็ช่างก็ไม่น่าจะทิ้งไปนะเอออันอันอันนี้ก็ต้อง มันก็มีมีมีอะไรที่ต้องโต้แย้งอ่ะ แต่ถ้ายังเป็นอัลปาก้าทองแดงอ่ะถ้าเกิดว่าเขาตีเป็นเก๊หลายคนก็โยนทิ้งเลยก็มีนะครับ คราวนี้ ผมถึงได้บอกไงว่ามันได้ความรู้จริงๆต้องขอบคุณคุณบอยกับคุณคุณโอ๊ต ว่า บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องศึกษาที่มาที่ไปว่าเอ้ยเขาสร้างเมื่อไร ใครสร้าง มีกี่พิมพ์มีกี่ตัวตัด ล่าสุดเห็นไหมสิบหกพิมพ์ของหลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้า เห็นไหม ทีแรกเขาบอกว่ามีแค่สามพิมพ์ สามพิมพ์สี่สามพิมพ์ ก็คือเล็กกลางใหญ่ แต่ก็คือบล็อกละสี่พิมพ์อ่ะพูดง่ายๆอ่ะ มันถึงได้เป็นสิบหกพิมพ์ไงอ่านะครับ เล็กกลางใหญ่ก็คืออย่างละสี่สี่สี่แต่เซียนส่วนใหญ่จะบอกว่ามีแค่สาม อะไรทำนองเนี้ยอ่ะเลยไป นี่ไงคือสิ่งกำลังจะบอกว่า เราได้ความรู้เราไม่ได้มาโต้แย้งหรือว่ามากวนตีนใครไม่ได้อยู่ฝ่ายโอ๊ตไม่ได้อยู่ฝ่ายบอยแต่เรากำลังที่ผมดูเนี่ยเราก็ศึกษาว่าเอออันนี้เราได้ความรู้เว้ยเออเฮ้ยถ้าบอกว่าเอาตัวตัดอย่างเดียวเอ๊ สิ่งโต้แย้งมาตัวตัดมันก็ไม่ได้มีอันเดียว พระแต่ละรุ่นบางครั้งมันมีสองอันสามอันขึ้นมาอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่า เรายังศึกษาไม่หมด ยังไม่ได้ไปเอาตัวตัดอื่นๆมาไว้ใน memory ทั้งหมดเพราะฉะนั้นแสดงว่า เราก็ยังไม่ได้เอ่อจะไปชี้ขาดให้ใครได้ แต่ถ้าเกิดว่าทุกตัวตัดที่มันเรารู้ว่าเอ้ยรุ่นเนี้ยมันมีสามตัวตัดแล้วเรารู้หมดนั่นเราจึงจะไปชี้นำหรือว่าชี้แนะให้ใครได้ชี้ขาดให้กับคนอื่นได้ แน่นอนที่สุดคนอย่างบอยท่าพระจันทร์เนี่ยคือคนอัจฉริยะคนหนึ่งเขาเห็นอะไรมาเขาจำได้หมด อันนี้คือความอัจฉริยะของเขานะ เออเราก็เอาความอัจฉริยะของเขาเนี่ยมาดูว่าเออเขาเป็นคนที่เห็นรอยตัดตัวตัดอะไรมาแล้วเขาจำแม่นมาก นี่คือความอัจฉริยะซึ่งคนอื่นๆไม่ว่าคุณว่าผมทั่วทั่วไปเนี่ยไม่มีใครมานะจำได้ขนาดนั้นหรอก อันนี้คือความเก่งกาจของบอยนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมพูดเนี่ยบางทีบางคนเอ้ยมึงพยายามจะพูดเหมือนโต้แย้งเรื่องรอยตัด ผมพูดเสริม พูดพอให้ทุกคนได้สังเกตว่ามันไม่ได้มีหนึ่งเดียวถ้าเราไปยึดแค่หนึ่งเดียวเราอาจพลาดได้ แค่นั้นเองไม่ได้มีปัญหาในส่วนของประวัติศาสตร์ที่โอ๊ตเขาโต้แย้งมามันก็อีกเรื่องหนึ่งก็ไปศึกษาเอาว่าวิธีการดูพระเก๊ของเขาเขาเป็นคน พูดง่ายเขาเป็นคนที่เคยอยู่ในวงการทำพระเก๊นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเขาเอาตรงนี้มาให้เราศึกษาเขาออกมาพูดออกมาเผยไต ก็ต้องขอบคุณเขานะเออคิดกันง่ายๆนะครับเอาแค่นี้ก็แล้วกันเราก็จะได้ประโยชน์จากการที่เกิดประเด็น พระองค์นี้แล้วก็ เอาในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์แล้วก็ตั้งสังเกตเอามาไว้ในเป็นความรู้ของเราถ้าเรายังจะคิดจะอยู่ในวงการพระนะครับ อย่าไปคิดว่า บรรดาติ่งหรือบรรดา เอฟ ซี ทั้งหลายเนี่ยพอพูดพาดพิงฝั่งไหนฝั่งหนึ่งไปเนี่ยโอ้โห ประเภทแบบว่าแทนที่จะให้ความรู้เพิ่มหรือว่าโต้แย้งแบบมีเหตุผล มาพูดอยู่คำเดียวว่า ตัดจบซื้อจบตัดจบซื้อจบ ผมคนหนึ่งแหละถ้าพูดแค่นี้ผมไม่ชอบ แต่ถ้าพูดว่าอธิบายว่าเราต้องดูต้อง ในการศึกษาประวัตินอกจากตัวตัดแล้วเราต้องดูด้วยว่าแต่ละงวดแต่ละรุ่นแต่ละปีที่สร้างเนี่ยเขาสร้างมากี่ตัวตัด แล้วเราต้องจดจำถ้าสามตัวตัดก็ต้องหาตัวตัดนั้นมาให้ได้นะครับสำหรับการเหรียญแล้วยิ่งเหรียญรุ่นใหม่ๆเนี่ยตัวตัดไม่ได้มีแค่หนึ่งเดียวแน่นอน ถ้าเราเอามาตรฐานตัวตัดหนึ่งเดียวไปใช้กับรุ่นใหม่ๆสมัยใหม่ๆนะ ชี้หายเลยครับเพื่อนๆจำไว้นะต้องศึกษาเพราะฉะนั้นต้องศึกษาที่มาที่ไปแต่ไอ้เรื่องเก่าๆเนี่ยมันอาจจะ เอ่อผ่านไปอาจจะหายากสักนิดหนึ่งเราก็ระแวดระวังหน่อยก็แล้วกันเอาเป็นความรู้ก็ต้องบอกแล้วไงว่าต้องขอบคุณรายการของหนุ่มกรรชัยแล้วก็ขอบคุณบอยท่าพระจันทร์แล้วก็ขอบคุณโอ๊ตที่มาเปิดมุมมองใหม่ๆดีๆให้เราได้ศึกษา สิ่งที่ผมพูดมีเท่านี้เองไม่ได้จะแต่ว่าบางดูบางทีเหมือนแบบเราจะไปเสริมในส่วนของคุณบอยเท่านั้นแหละมันเลยทำให้ดูเหมือนเราไปกวนตีนคุณบอยหรือเปล่าไม่ใช่ครับนี่คือความรู้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ